เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศฟินๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวขนาดพื้นที่ สองร้อยหกสิบสอง ตารางวาเลย บรรยากาศก็ฟินตามรูปนี้เลยครับ เป็นธรรมชาติโปร่งโล่งสบายพื้นที่กว้างนะครับ ตัวบ้านนี้สร้างใหม่นะครับ เจ้าของยังไม่เคยเข้าอยู่เลยนะครับ มี สอง ห้องนอนนะครับ สอง ห้องน้ำมีพื้นที่รอบบ้านเหลือเยอะมากๆครับ ห่างจากถนนใหญ่เข้าไป หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองเนี่ยนะครับ เข้าไป หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากสนามกอล์ฟสปริงฟิลด์แค่ สี่ กิโลนะครับ หลังนี้เจ้าของขายเองครับ บรรยากาศสุดฟินตามนี้เลยนะครับ ขนาดขนาดกำลังพอเหมาะนะครับ ตัวบ้าน และยังมีพื้นที่เหลือไว้วิ่งเล่น ใช้สอยทำสวนหย่อมจอดรถทำปาร์ตี้แคมปิ้งกางเต็นท์กันได้ครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ ตรงนี้สวยๆ คุ้มๆเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้เราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปให้ก็ยังดีนะครับ เผื่อจะได้มีมาชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาคลิปใหม่มาก็จะได้มีแจ้งเตือนขึ้นนะครับ จะได้มีในหน้าฟีดข่าวนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเราหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูบรรยากาศกันรอบๆเรื่อยๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เจ้าของขายเองนะครับ หลังนี้ไม่ผ่านคนกลางไม่ผ่านนายหน้านะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ หลังนี้ครับบ้านเดี่ยวครับ อยู่อำเภอชะอำนะครับ เนื้อที่ สองร้อยหกสิบสอง ตารางวา โฉนดครุฑแดง บรรยากาศดีนะครับ เดินทางไปชะอำแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง ไปหาชะอำ ยี่สิบ นาทีนะครับ ห่างสนามกอล์ฟสปริงฟิลด์แค่ สี่ กิโลนะครับ ขายในราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ กับพื้นที่เยอะๆอย่างเงี้ยครับ เหมาะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ อยู่อาศัยก็ได้นะครับ ห่างถนนใหญ่ลงมาแค่ หนึ่งร้อย เมตร ถึงตัวบ้านเลย ภายในบ้านตกแต่งอย่างดี เจ้าของยังไม่เคยเข้าอยู่เลยนะครับ สวยงามสะอาดตาเลยนะครับ หลังนี้ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ